เสียจังมัดนี่ ว้าวเดี๋ยวบอกว่ามัดเดียว <laughs>
บ่เอาดอกมัดเดียวนะ <laughs> สมัครนิดหน่อย
เอามัดเดียวก็แจ็คนี่
บ่บ่บ่
<laughs> ว้าว หอยมัดเองเลยทีนี่
บ่ฮอดหลามบ่
เหลือช้ำนี่ติ
แม่นต้องให้นี่
เอาเจอสบายดี เนี่ยพี่น้องกันเนาะ สวัสดีและสบายดีสบายดีพี่น้องกันเนาะ เบิ่งน้องแดงคนเขา นี่เด้น้องแดงเขา
บ่บ่บ่พูดอะ
ฮะ
เอาแต่พูดมันไกล
นี่แหละพี่น้องเนาะ เบิ่งน้องเพิ่นคนเขาคนน้ำพี่น้องเลย แต่ว่าฮู้ว่าเพิ่นได้จังหมัดแล้วแต่เช้ามานี่ คนแต่จังโมงนี่
มันประมาณ
ฮะ
สิบสองโมง
สิบสอง บ่ว่าดอกสิบสองโมงสิบ่เลย บ่ายโมงแล้วจ้ะ บ่ายสองนี่ น้องแดงเสียจังมัดนี่ ว้าวเดี๋ยวบอกว่ามัดเดียว <laughs>
บ่เอาดอกมัดเดียวนะ <laughs> สมัครนิดหน่อย
เอามัดเดียวก็แจ็คนี่
บ่บ่บ่
<laughs> ว้าว หอยมัดเองเลยทีนี่
บ่ฮอดหลามบ่
เหลือช้ำนี่ติ
แม่นต้องให้นี่
เอาเจอสบายดี เนี่ยพี่น้องกันเนาะเพิ่นว่า
ที่จงคือที่มันที่กระเทิน
แม่นั่นแหล้ว เหลือช้ำนี่ พอดีแล้วโอเคเด้อฉันเด้อ แมน โอ้พี่น้อง ทางน้องแดง ป้าขึ้นยางไว้แท้นักเข่ากับแจ็คน้องแดง เห็นบ่พี่น้อง ขยันลีน้องแดงนี่ป้าโธ่ ขยันลีชมว่าเพิ่นสิได้ห้องน้ำแล้วบ่นี่เพิ่นขยันหวานหนึง พอเพิ่นสิจัดชุดใหญ่ให้บ่นี่ พี่น้องเอ้ย ขยันลีดอก พี่น้องเอ้ย เห็นบ่ ปลาเกี่ยวข้าวแรงบ่ อืม อ๋อ เกี่ยวข้าวแรงพี่น้องเลย ข้าว เป็นไรพี่น้องเลย ทำมาไปเลยพี่น้อง เฮ็ดน้องแดงใบบ่ฮอดบาด สิฮอดอยู่บ่ อ่า
โอ้
ฮอดเชย
ย
มึงไงเลย
จะป่า
โอ้ย ตีมาได้นักอะไรเบาๆนะครับ โอ้ย
ก็บ่ได้นับกันได้เบาอยู่
เขาบ่นักปานใด บ่แม่นไม้ยายเหียแล้วจักยังเนาะ เขาบ่นักปานใดดอกอะไร มานี่เขานักกว่านี้ เออเขา เขาบ่ค่อยงามปานใด อืม นี่เลยพี่น้องเลยนะ ทางน้องแดงกันนะ เพิ่นก็ มาอยู่นี่มาอยู่นี่จะถามนี่ นี่เลยพี่น้องเลยทางน้องแดงกันนะ เป็นไงแบกข่าว
ไม่
เมื่อย
โอ้ห่างแต่ไม่ก็รอด อืม
อ๋อ ถอยน้องแดงไงไหนกว่า
บ่บ่อยตอดเฮา
นี่เลยพี่น้องเลยเนาะทางน้องแดงอยาก
บ่ได้
นางรอด
ยาน เขาบ่เห็นนะ
นี่แนวนั่งนี่ น้องแดง เราเอาเข่ามาป้าน <laughs> เต้นออกมา ว่า
แต่ออกมาแล้ว
นี่แหละพี่น้องเนาะทางห้างเต้นเราจะเอาเข่ามา โอ้ ทางน้องแดงกับยันแตนคือกัน
อืม
เมื่อเวลาเขาเกี่ยวบ่เห็นว่าใช่ไหมมัน
บ่เลย
มันบ่ต่อกับแจ๊กน้องแดง ลองจับเบิ่งดู
บ่แล้ว
แปลว่าเข่านี่บ่นักปานใดเนาะ บ้า บ้านคอยว่าเข่าโค่นชาวนี้เนี่ยโอ้ยกแทบบ่ได้เลย นักกะลีเลย ชาวคอยไปขนมัว มันนี่เข่าบ่งามปานใดมันก็เลยแบบ บ่นักปานใดแบบเบาๆนั่นนะ
เขาเขาคุย
อืมนี่แหละทางน้องแดงนี่เนาะคุยกับพ่อคู่มืออยู่เนาะ
โดย
พ่อเจ้าโทรมาเว้ามาหัว มาลิ้นน้ำตลอดเพิ่นก็นี่แหละเมื่อนั้นเพิ่นว่า เออว่างก็ไปหาน้องแดงนี่เด้อยามว่างก็ไป บอกว่าขับบ่ได้ว่างก็บ่ได้ไปเมื่อนี้เกือบบ่ได้มาเพราะว่าอ้ายก็ไปไกลเดินทางไกลแน่มื้อนึงพี่น้องก็เนาะก็มาหาทางน้องแดงพี่น้องเนาะมาเยี่ยมมายามเพิ่นกะได้ยินข่าวว่าคือว่าบ่สบายบ่มื้อน่ะ
แม่บ่สบายนะ
อ๋อ
ไปอันกินยา
กินยาแล้วก็ไข้แน่เนาะอืมน้องเพิ่นมื้อนั้นก็บ่สบายพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าก็กินยาแล้วก็ไข้แน่ก็ดีขึ้นนั่นแหละ
แม่
คือว่าแหละชีวิตคนเฮามันก็คันเฮาบ่เฮ็ดเฮาบ่ออกกำลังกายแฮงบ่แข็งแรงเฮาต้องออกกำลังกายเรื่อยๆนั่นแหละน้องแดง
แม่
เพราะว่าทางน้องแดงเพิ่นก็แบบว่าร่างกายเพิ่นก็บ่ค่อยแข็งแรงปานใดดอกเพราะว่าทางน้องเพิ่นก็เป็นคนที่อ่อนแอแน่น้อยนึงเพราะว่าอยู่นี่ก็ต้องเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานช่วยเพิ่นเล็กๆน้อยๆนะเนาะหาซ้ำเฮาเฮ็ดได้
อืม แม่นเราก็เฮ็ดอยู่
ถึงว่า แม่นเฮ็ดอยู่แบบคันเฮาบ่เฮ็ดเฮาบ่ขยันแฮงบ่ได้น้องเอ้ยเพราะว่าทางน้องแดงมันต้องขยันต้องดุมันแบบว่า อยู่นำเพิ่นเฮ็ดแนวใดแหละเฮาก็ต้องช่วยเพิ่นถึงเฮาเฮ็ดบ่ได้หลายเฮาก็ซ้ำซ้ำที่เฮาเฮ็ดได้หันนะดีกว่าเฮาแบบบ่เฮ็ดหยังเลยมันก็สิบ่เป็นอืมนี่แหละพี่น้องอ่ะแบบแม่ทางแม่นี่โทรมาอยู่บ่
แม่ก็โทรมาอยู่แต่บางบางเราโทรบางเราโทร
อืมแล้ว
มื้อเอาโทรมาว่าแล้วเกี่ยวข้าวแล้วบ่เราว่ายังมันเกี่ยวซอยแหน่เด้อว่ะโอ้ยยังบ่แล้วบ่มีรถไปแน่ว่ะ
อืมขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องแบบว่าเพิ่นก็ยังบ่แล้วเนาะ
แม่นเราก็ว่าบ่มีรถไปเกี่ยวซอยเพิ่นเพิ่นว่าบ่เป็นหยัง
อืมแบบว่าเพิ่นก็น่าจะยังเป็นแบบเข้าสิบเอ็ด
แม่น
นี่แหละ เพราะว่าเริ่มเกี่ยวแล้วแหละ เพราะว่าน่าจะเริ่มเกี่ยวแล้วแหละเพิ่นก็ได้พี่น้องเอ้ยนี่แหละ ทางน้องแดงเพิ่นก็
แม่นมื้ออื่นก็มื้ออื่นก็แล้วซุมเราก็
อืมแบบคนเมื่อว่าอยู่เฮือนแบบว่าไก่บ่กินบ่
ไปบ่แบบแบบไก่มันบ่กินแบบเราอัดแน่นๆ
อ๋อปิดไว้
แม่น
อืมเพราะว่าปั้นอยู่วันใดนี่อยู่
อยู่ห้างเพื่องแบบ
อ๋อปั่นไว้อยู่ห่างเพื่อง
อยู่อั่น แม่นให้งัวกิน
อืมไว้ให้งูให้หยังอยู่พุ่นแล้วแล้วบ่นาถงนั้น
แล้วแล้วทางทางนั้นก็ทางนั้นน่ะแล้วแล้วแต่เฮิงมานาพี่แล้วแล้วแล้วจังมานาพี่
อ๋อ อ๋อ เราเดินว่ามาพี่เพราะว่า เพิ่นจะเข้าจนแห้งนะคือว่า เพิ่นก็ถือว่าเข้านี่ก็ เพิ่นให้มันสุกหมดแบบนี้เพิ่นยังสิได้เกี่ยวอีกเนาะ
แม่น
แต่ว่าแถวบ้านในเรืองจักน้อยหนึ่งนี่เพิ่นเกี่ยวแล้วนะ ถ้าเพิ่นเพิ่นใช้รถดูดนี่มันก็สิ สิบ่พอของเขา
โดย
เพราะว่ามันสิลุบเกี่ยวแค่นี้เล็กๆน้อยๆเนาะ พอได้กิน ส่วนมากนี่ก็ กุ้มกินอยู่ปะแต่ละเทื่อ
ก็ จักได้เฮาหากมาอยู่นี่
อืมรอเบิ่งปีนี้เนาะบ่ฮู้ว่ากุ้มกุ้มบ่
หากก็บ่ หากแม่นจักว่าสิเรื่องปีนี้เฮายังบ่จักเฮาก็สิมาอยู่แต่บาง ดำนานี่
เออแต่เพิ่นได้จักสอบแล้วเพิ่นปั่นทั้งหมด
ประมาณยี่สิบสอบนี่แหละ
อืมถ้าสอบสิบสอบถือว่าเพิ่นก็ จำนี่ก็ถือว่าบ่ได้ดอกเขา
แม่น
ได้เล็กๆน้อยๆ
แบบ คุยมันพอมันหั่นน่ะ เขาแล้วล่ะบ่โอเค
หือ ยัง คุยยังบ่พอเนาะมันก็เลยยากพี่น้องเอ้ย
แม่น
นั่นแหละทางน้องแดงเพิ่นก็ได้
มื้อมื้อคืนนี้เราก็โทรมาอยู่แต่เราบ่ว่าง
เพิ่นก็ ฮะ
เรานอน
ไผโทรมา
แม่พอหัก
อืม
พอหัก
เพิ่นโทรมาลิ้นมาหัวนำเนาะเพิ่นว่าสิ้นเดือนนี้บ่
อืม แม่น
ได้ยินเพิ่นเว้า
ทางแม่นพังเบิ่ง
ฟังเบิ่งอ๋อ
แม่น
เพิ่นสิบ่ได้อันนั้นเนาะไปเบิ่งก่อนว่า ท่อเท่าใดเท่านั้นเท่านี้ก็ว่าไปเฮาก็บ่ฮู้กันเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเงินก็บ่ได้อยู่พักเก่าทุกมื้อนี่มันก็ลดลงคือเก่า
แม่น
ลดลงเรื่อยๆ
แม่น มาสั่งเอาอยู่พี่ก็ได้อยู่วัง
แม่น ถ้ามีเงินพู้นแหล้วอย่างมาก็บ่มีเงิน
แม่นะแล้วอย่าว่าสั่งอยู่พี่ก็ได้หยังวะ
อืม ถ้ามันบ่
ก็ไปสั่งอยู่ไกลแต่มันเขาบ่บ่อยากมาปานใดเดี๋ยวมันไกล
แม่น เพราะว่า
มาสั่งอยู่ในนี้ได้
แม่นเฮาก็ต้องสั่งเงินนี้ ก็ต้องเบิ่งก่อนว่า เพิ่นฝากเงินมาเฮายังมาสั่งไว้
อืม
ว่าเพิ่นมาส่งเท่าใด
ก็ไปกระจายเพิ่น
เฮาก็บ่จักแม่น เฮาก็บ่ฮู้คือกันเนาะเพราะว่าของทุกอย่างมันก็แพงคุมื้อนี่มันถ้าว่ามันสิถูกคือเก่ามันบ่มีแล้ว
อืม อืม อืมแล้ว
มีแต่ของแพงๆพี่น้องเอ้ย แม้แต่ มักพริกเกลือแป้งนัวก็ยังบ่ได้ถูกๆอยู่นี่ ถุงน้อยๆน่ะก็ยัง ยี่สิบ สามสิบเลย มันบ่คือแต่กี้ แต่กี้ยังว่า มันถูก คุมื้อนี่มีแต่แนวแพงๆเพราะว่าหยังคือกัน มันสิให้คือเก่าเนี่ยมันเป็นไปบ่ได้แล้วทุกอย่าง อ๋อเราก็คุยกับเจ้าคุมื้ออยู่เนาะ มื้อหนึ่งนี่ตอนเช้าเทื่อนึงตอนแรกเทื่อนึงเพิ่นสิโทรมาประมาณนั้นเนาะ
แม่น แม่นแต่ตอนแต่แต่เพิ่นตื่นค่ะเพิ่นตื่นแล้วเพิ่นแบบแบบโทรมาแบบตะลิงมาแล้วนะ
อื ม อืมเพิ่นก็โทรมาลิ้นนำเจ้า
แม่นและ
อ๋อ
แบบเราบ่มีผู้อั่น แบบบ่มีผู้อั่นคุยนำเว้านำหั้นนะแบบ
เออบ่มีคนปากคนเว้านำเพิ่นก็โทรมา
แม่น มีแต่
ให้กำลังใจเจ้าดีแล้วเพิ่นโทรมาหา
แม่นมีแต่เบิ่งไอ้ตอกกับอันนั้นหั้นแหล้ว
อืมอืม ดีแล้วแหละเพิ่น โทรมาหาใครก็บ่มีคนโทรมาหา
แม่นเขาว่าบ่มีคนโทรมาหาแล้วมันหงุดหงิด
อืม แม่นมันแฮงสิ
แล้วแบบ
เก่าแฮงสิซีเรียส
อืม
นี่ได้มีพอฮัก เพิ่นยังฮักเอาเด้
มื้อน่ะอันมื้อน่ะเพิ่นเบิ่งหนังนำเรา เบิ่งหนังแบบเบิ่งการ์ตูนบ่เบิ่งหยังหั้นล่ะเพิ่น
อ๋อ อ๋อ
แบบลูกเพิ่นพาเบิ่งก็เบิ่งนำลูก
อ๋อ เพิ่นเบิ่งหนังเบิ่งหยังนำ
แบบเบิ่งเขากินหยังก็ถาม เราก็ถามเขาว่าเอ้า เราจะกินอันนี้บ่ใครเงินซื้อกินเหรอ
อืม เลยโดยโดยโดยนี่แหละพี่น้องเอ้ย
เพิ่นถามอันนี้ละ เขาว่าอยากแล้วเขาว่า ว้ายพอกินบ่ได้ดอกเผ็ดก็เผ็ดแล้วว่ะ
อืม
หัวแหละเป็นหัวกัน
อืม
มื้อเช้านี่บ่ได้โทรมื้อเช้านี่ค่ะเกี่ยวข้าว หว่างเฟซนี่หว่างหว่างสิขึ้นมาสิบเอ็ดโมงนี่เราโทรมา
อ๋อเราโทรมาหา
แม่น อันตั้งกลุ่มรถโทรหาบ่บ่ตั้งกลุ่มเอาว่ะเราก็เราก็ตั้งกลุ่มเราโทรหาเจ้าบ่ติด
โทร ที่อ้ายได้ยินอยู่แต่ว่าอ้ายบ่ได้ว่างตอนนั้นอ้าย
แม่น
อ้ายขี่รถอยู่อ้ายบ่ได้ยินพอดี อ้ายกดผิด ไปกดวางมาจักผู้ใดเพราะว่าอ้ายขี่รถจับมือเดียวเนาะอ้ายบ่เห็น
อืม ตอนแรกก็ตอนแรกก็โทรมา
อื
ตอนแรกแบบ
มอ้ายบ่ค่อยได้ว่างบางเทื่ออ้ายว่างอ้ายก็รับอ้ายบ่ได้ว่างเพราะว่าโทรศัพท์อ้ายมันก็อยาก
มันค้างแห้งๆเนาะ
มีปัญหาเออมันค้าง
อืม
บางเทื่อมันก็หลับ หาอันนั้นกัน
ของเราก็คือกันแบบยังค้างก็ค้างยังบ่ค้างก็ค้าง
บ่ละเจ้ายังว่าอันนี้อ้ายที่ลินตลอดเบิ่งก็มันเพิงอ่ะมันบ่ได้คือเก่าเด้ มันสิพังก่อน
โอ้ของเราก็คือกันหั้นแหละ
อืม นี่แหละ
ถ้ามันค้างก็ค้างมันบ่ค้างก็บ่ค้าง
อื
บางมันค้าง
ม พยายามแหละดีแหละเพิ่นสิเห็นห้องน้ำให้ก็ต้องเพราะว่าเจ้าก็เรียแล้วหมดแล้วเด้ ทาง
มีแต่สิขุด
ข้าวน้ำ
ห้องน้ำ
อืม ข้าวน้ำจำปา
ขุดส้วมห้องน้ำ
มันก็แล้วหมดแล้ว
รอเบิดเดือนนี้แล้วอะ ตอนนั้นเราส่งมาให้เราเลยเด้
อืม
เอาผักมาให้เราตอน ค่ำเนาะ
นั่นแหละก็ ก็ต้องเอาทีละอย่าง ก่อนพี่น้องเลยเนาะ พังเบิ่งว่า
แล้วแล้วบ่ให้นะ ให้นะแล้วแหละ เออ ยังให้ง่ายๆอันนะวะ
เราหาดช่องเถื่อกันหมดแล้ว ขยันพี่น้องเนาะถือว่าเพิ่นก็ขยันเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน นี่แหละทางน้องแดงเพิ่นก็ได้พี่น้องเนาะขยันช่อย เอาอาเพิ่น ท่านบ่เฮ็ดก็บ่ได้กินเนาะน้องแดงเนาะเฮาก็ต้องพยายามเฮ็ดทุกอย่างนั่นแหละเพิ่นพาเฮาเฮ็ดพาเฮาทำเฮาก็ต้องทำ จันเฮาบ่ทำก็บ่ได้กินคือว่าหยังคือกันนั่นแหละพี่น้อง
แม่น
ต้อง เอาใจใส่ กับเวียกกับงานเฮานั่นแหละเพราะว่า ถ้าเฮาบ่เฮ็ดเฮาอยู่นำเพิ่นเฮากับเพิ่นสิอันนั้น ว่าแนวใดเฮาก็บ่ฮู้คือกัน
แม่น
นั่นแหละไผก็เมื่อยคือกันนั่นแหละเฮ็ดเวียกเนาะบ่แม่นว่าบ่เมื่อยเมื่อยกันทุกคนนั่นแหละ
แม่นมือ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 น่ะเจ็บแอวเจ็บหลังเจ็บแอว เจ็บไปเบิดตนกระตูนโอ้ยตายแล้ว
อืม นั่นแหละ นี่แหละอ้ายก็ยังบ่ได้ว่างขนาดพอจะว่าเออไปถ่ายน้องลีโอเลยเด้อเออ อ้ายหาเวลาอยู่คันว่าอ้ายได้ไปทางนั้น
น้องโอ โอตัวนั้น
จี โอ ที่ว่า เพิ่นเด็กน้อยที่ว่าอยู่กับตากับยายอยู่กับแม่กับป้าเพิ่นนั่นแหละกับแม่เฒ่าเพิ่นนั่นแหละสามคนอ้ายบ่ยังบ่ได้ไปทางนั้นอ้ายยังบ่ได้ว่างอ้ายก็บ่ได้แวะเข้าไปให้เพิ่น
โอ้เพิ่น เพิ่นเพิ่นก็พ่อตายหรือพ่อเอ้ยพ่อเสียบ่
ปะกัน
อ๋อ
พอเพิ่นปะให้แม่เพิ่นเลี้ยงตั้งแต่น้อยๆถ้าอ้ายว่างอ้ายก็สิเข้าไปเบิ่งอยู่ เพราะว่าอ้ายบ่ได้แวะแล่นเข้าทางนั้นเด้เพราะว่าอ้ายก็ บ่ได้ไปทางนั้นเพราะว่าอ้ายก็บ่ฮู้เนาะ
มื้ออันมื้อมื้อคืนนี้ จะอัดเสียงมาหยังบ่
ใช่อาจเชียงใช่อาจเชียงแต่ตั้งแต่มื้อนั้นพู้
เออ
เพราะว่าอ้ายบอกว่าเดี๋ยวมื้ออื่นเด้อสิไป
โอ้ เฮาอะ
สิไปถ่ายอัปเดต
เฮาก็อ่านว่าแนวใดก็
จักได้อ้ายก็บ่ได้ไป อ้ายได้ยินเว้าไวเด้อจักว่าซั่น น้องแดงบ่ได้เว้าช้าๆพี่น้องเอ้ย เนาะ นี่แหละพี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้องคลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลายพี่น้องเนาะพบพ้อกับคลิปต่อไปเด้อพ่อแม่พี่น้องถ้าผิดพลาดประการใดก็ ขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องเนาะเดี๋ยวพบพ้อกับคลิปต่อไป
เฮาเว้าว่าอัน อยู่นาบ่เฮาเว้า
เออเออเออ นั่นแหละพี่น้องเอ้ยสวัสดีและสบายดีน้องแดงเด้อ
สบายดีเด้อ